สวัสดี ฉัน Cameraman มีอะไรช่วยเปล่า พอเฟรว่าอะไรเนี่ย ภาษาอะไรอ่ะเดมเมดาโอเมดาอีกละ <laughs> เมดานี่มันภาษาอะไรวะ ตอนนี้เราเจอกับคนเวลหนึ่งนะ เขากำลังจะว่ายไปโคลอสเซียม ไปทำไมวะ เฮ้ย นายจะไปไหนอ่ะ เฮ้ยมันเป็นกระต่ายนี่หว่าใช่ไหม เอาเว้ย เขามาทำอะไรวะเนี่ย เอาสู้ไม่ได้หรอก ตอนนี้มันเวลสองร้อยห้าสิบ เขาเลเวลหนึ่งอ่ะทำไมเขามาเนี่ย ไปไหนละ โอเคฮะปล่อยเขาไปดีกว่า สวัสดี ไม่มีปัญหา <laughs> ไม่มีปัญหากันแล้ว มีอะไรช่วยไหม เลโก้มูฟวี่ ฉัน Cameraman Moon Bison Brown High School <laughs> เกี่ยวอะไรกับ high school วะ Moon ไบซันพระจันทร์ไบซันเกิดที่ high school อ่ะ โอเค โอเค ถึงจะไม่ค่อยเข้าใจก็เถอะ สวัสดี ไง มีอะไรช่วยเปล่า Buy someone ซื้อบางคน ได้โปรดให้ผลพระฉัน ผลพระเลยอ๋อ ฉันไม่มีผลพระ ฉันก็ไม่มีเหมือนกัน เฮ้ยแต่มันเวลห้าร้อยแล้วนะนายมีผลพระ ไม่มี นี่ไงไม่มีนะ มีแต่โมจิ ไม่มีปัญหาทำไม ไม่มีปัญหา อะไรฟ้า <laughs> ไม่มีปัญหาอยู่นี่แหละ เฮ้ย อะไรฟ้า ไง ไม่ทักทายกันเลย เฮ้ย เจ้าคนชั่ว ระเบิดตุ่มอ้าว ทีเดียวแตก ไง อะไรหรอ มีอะไรช่วยไหม ออกไปไหนแล้ว ทำไมแบบว่ามันไม่มีคนทักเราเลยเป็น Cameraman แต่งมาถูกปะเนี่ย ตัวนี้ก็ออกจะดังคนน่าจะรู้จักอยู่ไม่ใช่หรอ ไม่มีอ่ะ โทษที โอเค ไม่ เอาวันเอิญ เฮ้ย เจ้าหมอนี่ไถไถผลคนนี้เหรอ เทศ เทรดไม่ได้ เฮ้ย โลกหนึ่งมี trade ยัง ฉันให้ผลแมกมานั้นไม่ได้นะ trade ยังไงอ่ะ ทิ้งผลเราแมกมา เนาะไปละ ตอนนี้มีคนแอบตาม Cameraman มานะ ไม่เรียกว่าแอบหรอก <laughs> ตามแบบตรงๆ ผมไม่ได้ใช้ผลไงจะบวกหรอ ผลผมก็มีแต่ผลไฟอ่ะ ทุกคนคงจะเบื่อกันแล้วใช่ไหม แต่ถ้าคนนี้ต้องการล่ะก็ได้ อยากบวกกับ Cameraman งั้นหนอมาเนี่ยเฮ้ยยังไม่ได้เอา skill Z ตื่นเลยนี่หว่าเนี่ย <laughs> ยังไม่ได้เอาปรับคืนเลยนาย ยังไงยังไง เขาใช้หมัด God นะ เดี๋ยวเราจะ รอเขา skill หมัด God มา แล้วเราจะ skill V ดีไหม เฮ้ย ไม่ทันแล้ว เอา combo เป็นนี่หว่า ผมก็อุตส่าห์ชะล่าใจ อย่า <laughs> เมื่อกี้ไม่ได้ตั้งใจเล่นไงชะล่าใจไปหน่อย skill มา หมัด God มา ปึ๊บ เฮ้ยอะไรนะอะไรนะโดนเต็มเต็ม เอ้า ออกเพื่อ <laughs> อะไรวะ แล้วเราไม่ได้ค่าหัวคืนด้วยนะ ยาม cameraman ขนาดนี้เลยเหรอโอเคครับตอนนี้เราไปเอา skill ไฟตื่นมาละ แล้วเราก็จะใช้ผลไฟไว้อย่างนี้แหละจะได้แบบว่าพร้อมบวกทุกสถานการณ์ตอนนี้มีคนมาหาเรานะ มันชัดเจนมาก อันแน่ ให้ combo ให้ combo ปึ๊บ ยังไงต่อ เราเอาตื่นมาทุก skill แล้วนะนาย ใช้หมัดอะไรวะ กดมาก๊อตมา อ้าวไม่โดน ต้ม เมื่อกี้ผมจะให้เขาหมัดก๊อตอ้าวแตกแล้ว เฮ้ยใจเย็น <laughs> บวกอีกแล้วอ่ะ เย้ ตุ้มอ้าวไม่โดน ปุ้ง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  อ้าวเขา skill ไม่ตื่นแต่ว่าคนนี้ สามจุดหก ล้านเลยนะแกไปไล่คิวใครมาเนี่ย ตุ้มตุ้มตุ้ม จ้วง เออตายไหมเอ้าไม่ตายเกอว่าจะปิดสวยๆ จ้วงอีกสักที <laughs> ไม่ได้ เอานี่ไปแล้วกัน โจมตีฉันทำไมเนี่ยเอ้ย ไม่เลิกไม่เลิก cameraman โกรธหัวร้อน ตุ้ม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  <laughs> เออ สวัสดีฆ่าฉันทำไมต้องฆ่าล่ะก็พวกเวล max ทุกคนนะมันฆ่าฉันไม่ใช่ฉันนี่ฉันมาเพื่อช่วยไม่ได้มาเพื่อฆ่ายกเว้นแต่มันจะตีเราก่อนนะนะถ้ามันตีเราก่อนเราก็พร้อมสวนเอาเว้ยโปโป คนเวล max ทุกคนไม่ใช่คนไม่ดีนะสวัสดีพวกนายสวัสดีสวัสดีแล้วทำอิโมจิ แสดงว่าต้องรู้จักเราเอาไปตีเขาทำไม cameraman นี่ไงเขาพิมพ์แล้วใช่ <laughs> ทักเราคนแรกเลยนะโอเคเราจะสุ่มผลให้เขากันนะเป็น cameraman เราจะได้ผลที่ ปึ๊บโอ้โหพีทโฟดพีทโฟดเอาไปเลยเพื่อนโอเค เฮ้ยเขาใช้ผลอะไรผลนก ผลสปริงมันดีกว่า ลองลอง ลองผลสปริงโทษทีไม่เป็นไรโทษทีฉันบราซิเลียนบราซิลคนบราซิลนายพูดอังกฤษได้ปะสอนอังกฤษหน่อยโอเค bye <laughs> จะสอนยังไงเดี๋ย นายไปเรียนเอาสอนนี่ไม่รู้จะเริ่มจากตรงไหน มีคนมาอีกแล้ว คนน้ำแข็งอ๋อ เฮ้ยอะไร เฮ้ยแช่ไหมผมว่าเขารอจังหวะเรายืนนิ่งๆแน่เลยแล้วมันจะแช่ เห็นไหม อย่าทำผม เอื้อ <laughs> ตายง่ายยังวะไม่ได้เปิดฮาคิรู้ว่าเขาจะฆ่าแต่ก็ยอมให้เขาฆ่า มันหมายความว่ายังไงเอ้ย easy easy ซะด้วย อมไม่โดนอีก เน่ปึ๊บ แล้วมันเป็นเผ่ามิงซะด้วยไง เผ่ามิงนี่ยังไวอะดูดิ ตอนนี้เราเจอกับคนชื่อ Bounty Hunter นี่ไง Bounty Hunter เฮ้ยมาอีกแล้ว Bounty Hunter เฮ้ย ผมก็เป็น Bounty Hunter จริงๆ ฮึบโจกอมปุ๊บเอานี่ไปกิน เฮ้ยอย่าแตก แต่กดกีตาร์ไม่ทันหรอก ฉันมาเพื่อปราบ Bounty Hunter พี พี ก็ พี พี ไปแล้วไง แกแตกไปแล้วไม่ใช่เหรอ พี พี มันจบไปแล้วโอ้ใจเย็น ตุ่มเอาติดต้นไม้ <laughs> เขินเลยอย่างงี้เขินเลยนาย ตุ้มบุ้มบุ้ม มาดิจะใช้แค่ผลกับมัด เฮ้ยกดกีตาร์แล้ว เฮ้ย combo แล้ว บุ้มบุ้มบุ้มตุ้ม Bounty Hunter จกไม่โดน สวย พี พี มันน่าจะพิมพ์ว่า พี พี นะเดี๋ยวมันด่าเรา พี พี เหรอ <laughs> มาอีกละ มันไม่จบ ผมจกไม่โดน จกไม่โดน ผมเฮ้ยเราจะตายไม่ได้สวย พอแล้วเพื่อน สามสามแล้วโอเคออกไปละ เห็นไหมเราต้องเอาผลไฟมาพร้อมบวกทุกสถานการณ์ ไงฉัน Cameraman ไงมีอะไรช่วยไหมฉันรู้ฉันต้องการผลน่ะฉันเพิ่ง random ไปน่ะเดี๋ยวนั้นนายไม่มีอะไรบ้าน่ะหยุดคุยกับเขาทำไมอ่ะเขาคือมาลินพวกเราโจรสลัดไม่ไม่เอามันเปิดพีพีทำไมเดี๋ยว <laughs> เขาจะมาตามล่านายเอาแล้วมันฆ่ากันทำไม เฮ้ยอะไรแช่อะไรทีมเดียวกัน <laughs> จะบวกอีกแล้วเหรอทีมเดียวกันก็จะบวกเอาไม่ใช่อะไรคนละทีมละ พี พี เดี๋ยวมาทีมเดียวกันวอตพวกเราเป็นทีม พี พี เจ้าหมอดิอยาก พี พี ขนาดนั้น Cameraman ก็จัดให้ ย้ายฟังไปเลยมาเซ่ ฉันมาแล้วเนี่ย ต้ม <laughs> เอากระตุกกระตุกคนนี้ดูน่าจะหยอกได้อยู่ ดูเขาเดินดิเฮ้ยมันพุ่งมาแล้วนั่นนะ ตอดตอดตอด เฮ้ยอย่าแช่ ดี เฮ้ยใจเย็นใจเย็นคนนี้ดูช้าๆอยู่เราน่าจะหยอกได้นะ แต่เราก็จะตอดเขาไปด้วย จะไปไหน จะลากเราลงทะเลเหรอ เฮ้ย ออกมานี่ เยอะ เฮ้ยโดนแชร์แล้วยังไง <laughs> เหมือนจะ combo มาให้มันจบๆไปซะ จะได้ไม่เสียเวลานะนายตุ้มตำตุ้มตำไม่จบด้วยนะ เขาก็ตุกกันดิ อ่ะลองให้เขาแช่ดิ combo เพื่อน แล้วไงต่อเออ อ่ะ <laughs> เฮ้ยใครมา <laughs> เวลตายอีกแล้ว อยากจะลุมอย่างนั้นเหรอ นี่ไง เห็นไหมมันลุมจริง ถ้าลุมกันล่ะก็ Cameraman ก็จะเอาจริง เฮ้ยแปลงร่างกลางอากาศ ตุ้ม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  เฮ้ยเอาปืนนี้ยิงตุ้มตุ้มตุ้ม ตุ้มเฮ้ยโดนว่ะโดน อืม นั่นจะไปไหน Cameraman เชียดเก็บหมด เก็บหมดไม่สนลูกใคร ตุ้มตำ นี่ ใครบอกให้เน็ตกระตุก แค่เน็ตกระตุกแกก็ผิดแล้ว ตำ โมจิก็มาอีก ตำอ้าว เฮ้ยมัน combo เรา ตุ้มแตก เอาอีกไหมเจ้าในกระตุก Cameraman เดือด ตุ้ม ไงมีอะไรให้ช่วยปะขอผลได้ไหมโอ้โทษทีนะฉันเพิ่งสุ่มผลไปนะสุ่มผลให้ฉันสุ่มไปแล้วฉันเพิ่งสุ่มฮาวโอเคไม่มีปัญหาฉันเป็นผู้เล่นใหม่ในเกมนี้งั้นฉันจะช่วยนายฟาร์มนะยังไงก็นี่ไงล่ะ เออแล้วก็คิวซะ เยี่ยมเลยขอบใจช่วยเขาถึงเวลเลย ตอนนี้เขาสามเจ็ดเอาสักสี่สิบห้าเอาฉันจะช่วยนายเวลถึงสี่สิบห้าโอเคเฮ้ยมีแขกไม่ได้รับเชิญมาอีกแล้ว อืม ช่วยคนดีๆไม่ได้เลยใช่ไหมเนี่ย ผมเฮ้ยจก อืมเอานี่ไป ปุ้มปุ้ม ระเบิดพลังเอา <laughs> หนีเฉย แล้วหนีอย่างเร็ว เราก็กลับมาช่วยคนนี้ต่อนะแต่ว่าจะหลอนๆหน่อยเพราะว่าเขายังอยู่ในเซิร์ฟอ้าวไม่ใช่คนนี้นี่คนนั้นใช่ผลควันอันนี้ใครวะเขาน่าจะไปเกาะลิงนะเขามาอยู่ที่เกาะกลางก็ไปฟาร์มเซ สามเจ็ดเอ้าเวลเท่าเดิมเลยดิแน่นอนอะไรดีกว่า Smoke and Ice อะ Flame ไปเลย อวยผลไฟตัวเองสักหน่อย Flame is the best ไม่อะฉันมี Smoke กับ Ice อะไรดีกว่าโอ้แต่เขาก็ใช้ควันอยู่แล้วนะ ไอก็ได้อะไอน่าจะฟาร์มง่ายกว่าเพราะว่ามันมีไอหอกตีธรรมดาโอเคสี่สี่ละอีกเวลเดียว เออเย่เยี่ยมเลยลาก่อน Goodbye
โอเค ถ้าใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ Camera Man ด้วยล่ะ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับวันนี้ลาไปก่อน คนหัวกล้อง